เพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้เทวดา หลวงพ่อสมใจ วัดเขาถ้ำเทพพิทักษ์จังหวัดปราจีนบุรี คนสมัยใหม่มักจะทำไม่เป็น ไม่คุ้นกับวิธีการ ลองทำดูพิสูจน์ดู เป็นความเชื่อที่หากใครปฏิบัติถูกต้อง มักจะร่มเย็นเป็นสุข คนทั่วไป มักจะคำนึงถึงเทวดาหรือเทพชั้นผู้ใหญ่ เช่นพระอินทร์ท้าวเวสสุวรรณ พระอิศวร พระพิฆเนศ พระอุมา พระพรหม โดยลืมว่ายังมีเทพเทวาอีกบางส่วน ที่อาศัยอยู่กับเราตลอดเวลา อีกทั้งคอยช่วยเหลือเราแทบทุกเวลา ศาสตร์เหล่านี้คนโบราณ โดยเฉพาะคนทางอีสานจะไม่ละเลย จะใส่ใจมาก อย่างการปฏิบัติของคนแก่ทางอีสาน มักจะเก็บดอกไม้สีขาวจำพวกดอกพุธทำเป็นขันห้า บูชาที่หัวเตียงเสมอ ไม่เคยขาดทุกวันพระ ความเชื่อโบราณของพวกเขาที่ว่า บูชาของรักษา ของรักษาก็หมายถึงเทวดาที่รักษาเรานั่นเองค่ะ มีอะไรท่านจะคอยดูแลเตือนภัยต่างๆให้ มนุษย์มีกรรมก็จริง อาศัยอยู่ด้วยกรรมและผลของมัน ไม่ควรไปงมงายเรื่องอื่นก็จริง แต่เรื่องเทวดาเป็นเรื่องมีจริงอย่างแน่นอนไม่ควรละเลย ตราบใดที่เรายังไม่หลุดพ้น เรายังต้องพึ่งพิงทุกๆสิ่งที่มีคุณ เทวดาก็มีคุณมีโทษ เราจึงต้องทำให้ถูกต้อง เทวดาที่เกี่ยวเนื่องกับคนมากที่สุด 1. เทวดาประจำตัว ซึ่งก็มีทุกคนค่ะอาจจะมากน้อย แล้วแต่บุญบารมีของบุคคลนั้นๆบำเพ็ญมา ถ้าเป็นคนทำบุญบ่อยๆ สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆ เทวดาจะมารักษาเพิ่มขึ้น 2. เทวดารักษาวัตถุสิ่งของ เช่น รักษาพระเครื่อง วัตถุมงคลที่เราใช้ รักษาวัตถุมีค่าโบราณ เทวดารักษาสัตว์ที่มีคุณ ยกตัวอย่างเช่นช้างม้าที่มีลักษณะพิเศษ และ 3. เทวดารักษาสถานที่ เช่น รักษาบ้านเรือน หรือเรียกว่าผีบ้านผีเรือนนั่นเองค่ะ พระภูมิเจ้าที่ เทวดารักษาห้องพระ เทวดารักษาตามวัดพระธาตุเจดีย์ และ 4. รุกขเทพเทวดาที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมจำพวก ไม้กฤษดาพิกุล หรือไม้ที่มีอายุยืน มีแก่น เทวดาจะมาอาศัยอยู่ ซึ่งมีบ้านหรือวิมานซ้อนอยู่ในต้นไม้นั้นๆ ก็จึงเห็นได้ว่าเวลาคนไปทำลายต้นไม้ มักเกิดโทษ หรือบางทีก็มีเรื่องเล่าในเขตนั้นๆว่า วันพระวันโกนมักได้ยินเสียงดนตรีไทยบ้าง เสียงคนพูดคุยกันบ้าง ชาวบ้านที่ไม่รู้ จึงพานกันกลัว แล้วก็ลือกันว่าผีดุต่างๆนานา จริงๆแล้วเป็นเทวดาทั้งสี่ข้อที่กล่าวมานั้น นี่คือเทวดาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มากที่สุด ให้คุณให้โทษเราได้มากที่สุด ใครปฏิบัติถูกต้อง มักร่มเย็นเป็นสุข ใครลบหลู่ทำไม่ถูกต้อง มักจะพบกับความเดือดร้อน วิธีการปฏิบัติดูแลหรือเพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้เทวดา ข้อหนึ่งอย่างน้อย ปีละ1 ครั้ง เราควรไหว้เทวดาประจำตัว ด้วยบาสีปากชามในวันเกิดของเรา เพราะอะไร เพราะว่าเทวดาจะเปลี่ยนการรักษาคนทุกรอบปี ท่านจะเปลี่ยนใหม่ หรือตัดสินใจที่จะไม่ดูแลเราต่อไป ดังนั้นค่ะควรมีการสักการะ เพื่อขอขมาหากได้ล่วงเกิน และเป็นการขอให้ท่าน ช่วยดูแลเราต่อไป ไม่ให้ทิ้งอาลัยในเรา ไหว้ท่านไว้ที่หัวเตียงที่เรานอน ประมาณ3 คืนจึงเก็บไปจำเริญ บายสีหมายถึงเครื่องสูงที่ใช้สักการะแต่โบราณ เทวดาชอบมากที่สุด ในบรรดาของไหว้ หากไม่นับของที่กินได้ ข้อที่2ถ้าจะให้เกิดความขลังมากหน่อย ซื้อพวงมาลัยไหว้หัวเตียงที่เรานอนทุกวันพระ หรือเก็บดอกไม้5 คู่ ใส่พานไว้หัวเตียง เพื่อเป็นการสักการะเทวดาที่รักษาเวลาเรานอน และบูชาเทวดาประจำตัวเรา วิธีการนี้คนอีสานโบราณ จะนิยมทำมากที่สุด เวลามีเรื่องอะไร เทวดาจะมานิมิตบอกทันที และจะฝันแม่นมาก จากนิมิตเทวดา แต่ห้ามคือคนที่ไม่ใช่คู่ครองของเรา ห้ามเคลื่อนเหยียบหรือนอนบนเตียงเด็ดขาด ลูกหลานก็ไม่ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่3หาโอกาสทำบุญสังฆทานผ้าป่ากฐินบุญใหญ่ๆเจนหล่อพระพุทธรูป บุญสร้างสะพาน การสร้างสาธารณกุศลที่คนได้ใช้มากๆ และอุทิศกุศลให้กับเทวดา แล้วเทวดาเหล่านี้จะมีฤทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ จะช่วยดูแลเราได้มากขึ้น อย่างที่สี่การบวงสรวงเทวดาด้วยของกิน เวลาทำก็ไม่ยาก เอาช่วงเราสะดวก เทวดาในสี่ข้อที่กล่าวมานั้นส่วนใหญ่ ท่านกินได้ทุกเวลา ยกเว้นวันพระ บางองค์ท่านจะอาจจะถือศีลแปด งดกินอาหารในเวลาวิกาล เราจึงไหว้ท่านได้ทุกเวลา การไหว้ด้วยของหยาบ จะเชื่อมระหว่างหยาบกับละเอียด ทำให้เทวดาช่วยงานเราได้ ในโลกหยาบได้มากขึ้น เพราะเทวดานั้นอยู่ในโลกทิพย์ ถ้าขาดตัวเชื่อม เราจะทำงานยาก ของที่เทวดานิยมกินแต่โบราณ สืบมาจนถึงปัจจุบัน ก็เป็นจำพวก ผลไม้เผือกมัน ผลไม้ เราเลือกเอาสุกสวยงามไร้ที่ติ กี่ชนิดก็ตามกำลังทรัพย์ของเรา น้ำหวานชนิดต่างๆ เช่นน้ำแดง น้ำเขียว น้ำผลไม้ และจำพวกขนมหวานต่างๆ ส่วนทางด้านอาหารคาว ก็จะแล้วแต่ประเภทของเทวดา หากเราจะไหว้รวมเรียกท่านทั้งหมดมารับ ก็จัดให้ครบไปเลย เป็ดไก่หัวหมูกุ้งปู ต้มหรือนึ่งสุกแล้ว ถ้าตามธรรมเนียมแต่โบราณ ท่านจะนิยมเอาของบวงสรวงทั้งหมด ใส่ถาดหรือจาน ที่ไม่เคยใช้มาก่อน หากเคยใช้มาแล้ว ต้องเอาใบตองมารองก่อน เพราะท่านเทวดาท่านจะรังเกียจภาชนะที่เคยใช้แล้ว ถึงล้างดีสะอาดท่านก็จะถือว่ามีเศษอาหารเก่าติดอยู่ จึงต้องใช้ใบตอง เพราะใบตองเป็นภาชนะที่ใช้ครั้งเดียว และควรตั้งของทั้งหมดวางบนโต๊ะที่ปูผ้าขาวอีกที ถ้าไม่ปูผ้าขาวมันจะหมายถึงให้ผีธรรมดา หรือผีเร่ร่อนกิน ให้เทวดาต้องมีผ้าขาว เราไหว้เทวดาชั้นผู้น้อย แบบนี้ใช้โต๊ะไม่สูงมากก็ได้ หากเทพชั้นสูงสูงต้องใช้โต๊ะที่ขาสูงขึ้นมาหน่อย จนถึงระดับตาของคนไหว้ โบราณเขาเรียกตั้งศาลเพียงตา หรือไหว้เทวดาแบบครบสูตร ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน แต่เราเอาพอประมาณ เพราะเทวดาสี่ประเภทตามที่กล่าวมานั้น ท่านไม่อยู่สูง และไม่พิธีรีตอง หากแต่เราเองต้องให้เกียรติท่านด้วย เทวดาที่รักษาวัตถุ และอยู่ตามต้นไม้ ท่านชอบกินของคาว เช่นไก่หัวหมูส่วนประเภท อื่นๆก็นิยมผลไม้ การไหว้บวงสรวงทำเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปเชิญอาจารย์ที่ไหนมาทำให้เสียเวลา ทั้งเขาและเรา เพราะ อาจารย์ผู้ทำพิธีบวงสรวงนั้นก็เชิญแต่ครูและเทวดาของตนเองมากินเครื่องสังเวย ถือว่าเอาเปรียบ ของไหว้ของเราแท้ๆ แต่เวลาเขาเชิญเอาเปรียบมากเชิญแต่ครูตนเองมารับ ในบทสวดไม่เชิญเทพเทวดาที่จำเป็นจริงๆ สุดท้ายใครได้พร ก็อาจารย์ผู้บวงสรวงแหละนะคะ ส่วนเราคนลงทุนซื้อของไหว้ขาดทุนมากๆ เวลาเราเตรียมของครบก็ไหว้พระสวดมนต์สมทานศีล จากนั้นจึงสวดชุมนุมเทวดาที่เป็นบาลี ใช้การอ่านเอาก็ได้ค่ะจากนั้น ก็เชิญท่านเป็นภาษาที่เราพูดนี่แหละค่ะว่า ขอเชิญเทวดาที่รักษาข้าพเจ้าทั้งหมดทั้งมวล รักษาบ้านเรือนที่อาศัยก็ดี รักษาวัตถุทุกชนิดรุกขเทวดาทั้งหมดในเขตนี้ รวมถึงเทวดาทุกท่านที่อยู่ในเขตนี้ให้มารับเครื่องบูชาสังเวย จากนั้นเราก็ขอพรท่านให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข จากนั้นก็จุดธูปปักลงที่ถาดอาหารเหล่านั้น ถาดละ1 ดอก รอจนธูปไหม้หมด เราจึงลาของไหว้ เวลาไหว้จะสวดบาลีหรือไทยก็ย่อมได้ค่ะ บางท่านก็กล่าวว่า ลูกขอลาของอันเป็นมงคลเหล่านี้ จากนั้นหยิบบางส่วน ใส่ถาดเล็กๆปักธูป1 ดอกไปวางนอกเขตบ้านเราหรือทางสามแพร่ง เป็นการให้ทานกับสัมภเวสี จากนั้นของที่เหลือทั้งหมดแจกจ่ายกันไปกิน เป็นสิริมงคลลืมบอกไปค่ะว่า ถ้าไหว้ของกินต้องมีใบสีปากชามด้วยทุกครั้ง ใช้เพียง1 คู่ ถ้าเราไหว้ของคาวด้วยต้องมีไข่บนยอดใบสี ก็คือไข่ต้มสุกแกะเปลือก จากนั้นเอาเสียบบนยอดใบสีคนโบราณจะทราบดี คนสมัยใหม่ มักจะทำไม่เป็นไม่คุ้นกับวิธีการ บายสีไหว้เสร็จเอาไปจำเริญก็คือเอาไปลอยน้ำหรือทิ้งไว้โคนต้นไม้ห้ามนำไปเผา การบวงสรวงแบบนี้หากทำได้ อย่างน้อยต้นปีและปลายปีกิจการหรืองานของท่านจะเจริญรุดหน้าไวมากผิดปกติ เพราะเทวดาช่วยงาน นี่ไม่ต้องเชื่อให้ลองทำดูก่อนหรือใครย้ายไปอยู่ที่ใหม่ ทำได้แบบนี้จะดีที่สุด เทวดาจะเมตตาเอ็นดูหากไม่สะดวกเข้าไปอยู่ใหม่ ก็ไหว้ท่านด้วยการจุดเพียงธูปบอกกล่าว ก็เพียงพอแล้วเอาตามกำลังเราไม่เดือดร้อน เล่าวิธีการทำมาก็ไม่น่าจะยาก สมัยก่อนก็ไม่เคยเชื่อ เรื่องพวกนี้ ปัจจุบันพอมาฝึกสมาธิปฏิบัติไป รวมทั้งประสบการณ์ทางโลกทิพย์ที่สัมผัสมาตลอด จึงทราบและเขียนขึ้นมาเพื่อให้ได้ทำกันให้ถูก จะเกิดคุณประโยชน์เรื่องพันนี้ไม่เชื่อไม่เป็นไร ลองทำดูก่อนพิสูจน์ดู เมื่อได้ผลท่านจะทราบว่า ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเลย แต่เป็นการกระทำของคนรู้ในศาสตร์ลึกลับ คนบางคนเวลาที่อยู่ในช่วงที่วิบากกรรมไม่ดีนั้นส่งผล ก็จะรู้สึกว่าตนเองนั้นพบกับความเดือดร้อน ต้องเจอกับเคราะห์กรรมใดๆที่หนัก และรุนแรงน้อยบ้างหนักบ้าง แตกต่างกันตามกรรมนั้นมา ได้อย่างบุดหวิด หลายท่านเคยสงสัยในเรื่องนี้หรือไม่ บางคนก็อาจจะรู้หรือนึกเอาว่า ต้องเป็นเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวคอยช่วยเหลือ หรือแม้แต่เวลาที่จะมีความสุขใดๆ ก็มักจะคิดว่าเป็นเพราะเทวดาประจำตัวของท่านนั้น บันดาลมาให้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เพราะทุกคนนั้นมีเทวดาประจำตัว เทวดาท่านทำเพียง ช่วยในการดลใจให้ทำดี หรือไม่ให้ทำชั่ว หรือคอยอวยพรให้เราพบกับสิ่งที่ดีๆในชีวิต ปกป้องดูแลไม่ให้ดวงวิญญาณอื่นมาทำร้าย โดยไม่มีเหตุผล สำหรับเทวดาที่เรายังเข้าใจกันว่า เป็นเทวดาประจำตัวนั้นจริงๆแล้ว ท่านไม่ได้อยู่คอยติดตามตัวเรา หรือสิงอยู่ในตัวเรา อย่างที่หลายๆคนเข้าใจ เพราะการเกิดเป็นเทวดาตามที่ได้กล่าวมานั้น ท่านก็จะต้องบำเพ็ญบุญกุศล คุณงามความดีมากมาย กว่าจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่เป็นสุขอย่างยิ่ง แล้วก็ลองนึกภาพตามดูสิว่า ถ้าจะให้เทวดาเหล่านั้น ท่านต้องมาคอยดูแลเป็นองครักษ์ คอยพิทักษ์ปกป้องรักษาคนที่เป็นมนุษย์ อยู่ตลอดเวลานั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะตัวท่านเองก็ต้องเร่งสร้างบุญบารมี และมีกิจหน้าที่เหมือนกัน เพื่อที่จะเลื่อนขั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า และที่สำคัญภพภูมิของท่าน หรือสวรรค์ของท่านนั้นอยู่สูงกว่ามนุษย์ ครูบาอาจารย์หลายท่านกล่าวต้องกันว่า ร่างกายของมนุษย์นั้นเหม็นมาก เพราะกินสัตว์ทุกประเภท ทำผิดศีลมากมาย เทวดาที่มีบุญบริสุทธิ์นั้น ไม่อยากเข้าใกล้ และอยู่กับคนที่เหม็นไม่ได้แน่นอน ต้องอยู่ให้ห่างมากที่สุด เท่าที่จะมากได้ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเทวดามาสิงในร่างกายคน แต่หลายคนก็ยังเชื่อว่า ยังไม่แน่ใจ ว่าเทวดาประจำตัวนั้น มีจริงหรือเปล่า ขออย่าเพิ่งปฏิเสธ หรือยอมรับ ให้ยึดหลักกาลามสูตรของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง อย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องใดๆ ขอให้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ถ้าเราพูดกันถึงเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ คนที่จะตอบได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ ว่าเรามีความรู้สึกหรือเคยได้สัมผัสสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่หาที่มาไม่เจอ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์นั้นยังพิสูจน์ไม่ได้ อย่าลืมนะคะว่า วิทยาศาสตร์เป็นแค่ศาสตร์ชนิดหนึ่งที่มีหลายศาสตร์มากมายทั่วโลกที่พยายามจะตอบปัญหาของธรรมชาติให้คนได้รู้ได้เข้าใจถึงที่ไปที่มา แต่มีเรื่องราวมากมาย ที่วิทยาศาสตร์นั้นยังตอบไม่ได้หรือหาเหตุผลไม่มี ขอยกตัวอย่างสักเรื่อง ในเรื่องของการทำสมาธิและพลังจิต ที่ศาสนาพุทธได้ค้นพบและประกาศออกไป เพื่อความสุขจริงของมวลสรรพสัตว์ทั้งหลาย กว่า 2,500 ปี ถึงประโยชน์สุขมหาศาล ที่คนที่ปฏิบัติแล้วจะได้รับทั้ง ทำให้มีจิตใจกล้าแกร่งเกิดปัญญาแก้ทุกปัญหาได้ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง รักษาและฟื้นฟูร่างกายที่เจ็บป่วยได้แบบ ที่พระอริยสงฆ์ท่านใช้รักษาตัวกันบ่อย เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่าน คงจะเคยได้ยินกันมาบ้าง และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ตั้งหลักฐานมนุษย์ ที่ได้แล้วนี้ให้มั่นคงไว้ก่อน ค่อยนำธรรมะที่เป็นเครื่องตกแต่ง ให้กลายเป็นหรือใกล้เคียงกับความเป็นเทวดาต่อไป คำพระท่านในภาษาบาลีจึงเรียกว่า มนุษย์โส เมื่อเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์โสแล้วจึงค่อยพัฒนาเป็นมนุษย์เทโวต่อไป ถ้าไม่เป็นมนุษย์โสเสียก่อนแล้ว ก็เป็นมนุษย์เทโวไม่ได้ เปรียบง่ายๆเหมือนกับคนที่มีอาชีพต่างๆกัน ถ้าทำการค้าขายก็เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้า ถ้าทำไร่ไถนา ก็เรียกว่าชาวไร่ชาวนา ถ้าทำราชการก็เรียกว่าข้าราชการ ฉะนั้นการที่เป็นเทวดาได้ ก็เพราะมีธรรมอันทำให้เป็นเทวดาธรรมนั้น คือหิริ ความละอายแก่ใจในการทำชั่ว และโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาปนั่นเอง